สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับวันนี้ก็ยังจับตาดูอยู่นะครับในยูเครนนะครับเพราะว่ารัสเซียเนี่ยโจมตีหนักนะครับติดต่อกันเป็นวันที่2นะครับเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดนะครับเท่าที่เคยมีมานะครับเพราะว่าไม่รู้เป็นการเอาคืนล้างแค้นนะครับในกรณีที่ยูเครนเนี่ยได้เข้าไปรุกรานภูมิภาคเคิร์ดของรัสเซียหรือไม่นะครับหรืออย่างไรนะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศจริงนะครับ วันที่2นะครับของการโจมตีครั้งใหญ่สุดของรัสเซียต่อยูเครนบรรดาขีปนาวุธแล้วก็โดรนนะครับโจมตีเคียฟแล้วก็มหานครอื่นๆไม่มีไฟฟ้าและก็น้ำประปานะฮะ วันที่2ของ การโจมตีนะครับนะก็เป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดนะครับของรัสเซียต่อยูเครน1วันนะครับหลังการโจมตีขีปนาวุธแล้วก็โดรน200ลูกนะครับปูตินทิ้งระเบิดเมืองหลวงของยูเครนอีกครั้งรัสเซียนะครับส่งบรรดาเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับตู 85 นะครับแล้วก็เครื่องบินรบไอพ่นมิก 31 นะที่จะโจมตียูเครนความเสียหายแพร่กระจายในวงกว้างนะฮะแก่โครงสร้างพื้นฐานพลังงานของยูเครนไฟดับนะครับในเคียฟ การล้างแค้นเคิร์ดนะของปูตินอยู่ภายใต้การดำเนินไปอย่างเป็นทางการแผนการที่จะจบสงครามขณะนี้หรือไม่ รัสเซียนะครับต่อเนื่องการทิ้งระเบิดของพวกเขาต่อไปของบรรดามหานครต่างๆของยูเครนรวมถึงเมืองหลวงเคียฟในวันที่ 27 สิงหาคม หลายระลอกคลื่นนะครับของบรรดาขีปนาวุธและโดรนที่ถูกยิงไปที่ยูเครนนะในช่วงเวลาต้นชั่วโมงของ 27 สิงหาคมจากรายงานต่างๆการโจมตีนั้นนะครับได้มา1วันนะภายหลังมอสโกได้เริ่มการโจมตีนะเช่นนั้นนะครับครั้งใหญ่ที่สุดของพวกเขาต่อบรรดามหานครของยูเครนเคียฟนะครับต้องใช้บรรดาป้องกันภัยทางอากาศหลายครั้งตลอดค่ำคืนนะครับที่จะสกัดกั้นบรรดาการยิงวิถีโค้งต่างๆรายงานกล่าว เมืองหลวงของยูเครนนะครับได้ถูกโจมตีด้วยการระเบิดต่างๆอย่างน้อยที่สุด3ครั้งตลอดค่ำคืนสำนักข่าวรอยเตอร์รายงาน อย่างน้อย1บุคคลนะครับได้ถูกสังหารในคีฟยีรีนะภายหลัง1วัตถุทางพลเรือนได้ถูกกวาดล้างรอยเตอร์รายงาน บรรดาพลเรือนนะครับราว5รายที่หวาดกลัวได้ติดอยู่นะภายใต้เศษซากปรักหักพังในคลิปยี่รีนะครับตามข้อมูลทีมบริหารทางทหารบรรดาการตื่นตัวโจมตีทางอากาศได้ต่อเนื่องต่อไปที่จะส่งเสียงนะตลอดค่ำคืนในเคียฟคลิปยี่รีและทางตอนกลางและตะวันออกนะครับของยูเครน ในวันที่ 26 สิงหาคมนะครับรัสเซียได้ยิงบรรดาขีปนาวุธและโดรนต่างๆมากกว่า200ลูกไปที่เคียฟและภูมิภาคอื่นๆของยูเครนประชาชนอย่างน้อยที่สุด7รายนะครับได้ถูกสังหารและโครงสร้างพื้นฐานพลังงานของยูเครนได้ถูกทำให้เสียหายอย่างหนักนะในการโจมตีนั้น การตัดพลังงานต่างๆนะครับและบรรดาการนะครับขัดข้องนะของการจัดส่งน้ำเนี่ยได้ถูกรายงานนะครับในพื้นที่ต่างๆจำนวนมากรวมถึงเมืองหลวงเคียฟรอยเตอร์รายงาน การโจมตีนั้นนะครับได้มาหลายอาทิตย์นะหลังการโจมตีข้ามชายแดนของยูเครนในภูมิภาคเคิร์ดของรัสเซีย บรรดาผู้เชี่ยวชาญนะครับได้กล่าวว่าเคียฟได้หวังนะที่จะเบี่ยงเบนนะกองทัพของรัสเซียออกจากนะครับโดเนสแต่อุบายดูเหมือนนะครับได้ล้มเหลวนะครับมันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นการโจมตีวันที่2นั่นเองนะไม่รู้จบยังไงครับเป็นการโจมตีนะครั้งที่2ก็ยังคงเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดนะของรัสเซียต่อยูเครนนะครับก็ไม่ทราบว่าเป็นการล้างแค้นหรือเปล่าหลังจากที่วันแรกเนี่ย นะถล่มการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนไปมากกว่า200ลูกนะครับนะวันนี้ก็มีการส่งนะเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับตู85แล้วก็เครื่องบินรบไอพ่นมิก31นะครับไปใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับตามบรรดา เมืองมหานครต่างๆรวมถึงเมืองหลวงเคียฟด้วยนะครับ ก็ ข่าวก็บอกนะครับว่าคงจะเป็นการเอาคืนนะครับอีกครั้งนะครับแต่ถ้าเท่าที่ดูแล้วนะครับการโจมตีครั้งนี้เนี่ยมองว่ารัสเซียนะอาจจะปิดเกมหรือเปล่าหมายถึงว่า นะจะยึดเคียฟให้ได้นะครับหรือถ้ายึดไม่ได้เนี่ยก็จะทำลายให้สิ้นซากหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ดูเหมือนว่าการบุกครั้งนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกับการทำสงครามแบบเต็มรูปแบบเลยครับปูพรมไปทั่วประเทศเลย อย่างเมื่อวันก่อนนี้นะครับข่าวว่าโจมตีไป15ภูมิภาคเลยนะครับ ก็เรียกว่าอาจจะปิดเกมก็ได้นะครับในรอบนี้นะครับติดตามกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ